24 พฤศจิกายน 2563 วันนี้ช่างหลวงพ่อถังกับช่างทันก็ได้มาซ่อมห้องน้ำห้องสุขาวัดหนองหัวฟาน ซึ่งก็เกิดอาการอุดตันด้วย ต้นรากไทร รากไทรเข้ามาชอนชัยทำให้ห้องสุขา ตันใช้งานไม่ได้ ก็อนุโมทนาบุญสาธุการร่วมกัน ช่างทัน นี่ต่อเป็นองค์ใช่ไหม ต่อเขาใช่ไหม
ครับ
ได้
อันนี้เราปิดอันนี้เลย
ได้ ไว้น่ะ ต้องหาวิธีแก้หาวิธีแก้
ข้างล่างลงไปเรื่อย
เสร็จแล้วจะได้ให้หลวงพ่อเสร็จแล้วก็จะได้ เนี่ยต้นไม้นี่คิดว่าจะตายหลวงพ่อถังนี่ไม่ตายซ้ำเห็นไหมเหรอ มาตายทนอีกครับ อันนี้ก็เป็นท่อนะครับท่อที่มันเกิดการชำรุดนะครับรากไทรเข้าไปอุดตันนะครับ จะได้ซ่อมแซม